เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ เช่นเคยนะคะจ๊ะจ๋ามีรถใหม่ๆ เข้ามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ กับรถคันนี้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เป็นใครไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น TOYOTA REVO ค่ะ ปี 2017 นะคะ เครื่อง 2.4 ตัว E คันนี้ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นปี 2017 ค่ะ ที่เพชรยนต์เสนอขายราคาเพียง 579,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์วิ่งนะคะคันนี้ไมล์วิ่งเพียง 146,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะคะสำหรับรถคันนี้เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นนะคะ ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงใหญ่ๆ โตๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ เพิ่มสมรรถภาพในการมองเห็นนะคะ เวลาขับขี่ได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นกระจังด้านหน้านะคะ จะได้มาแบบหน้าของล็อกโคนะคะ หล่อเข้มนะคะดุไม่เหมือนใครเลยกันเลยทีเดียวนะคะมาดูส่วนของนะคะ ไฟสปอตไลท์นะคะ ก็จะมาพร้อมกรอบโครเมียมสีดำนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับรถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานเลย 100%ค่ะลูกค้า ลูกค้ารับไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย พร้อมใช้งานเลยนะคะ สวยงามมากค่ะรถคันนี้นะมาดูส่วนของล้อกันเลยนะคะ ส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อขอบ 18 นะคะ แม็กขอบทุกเป็นแม็กแบบ two-tone นะคะ สีดำเงาตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะ สวยงามมากค่ะนะคะ ดูด้านในนะคะ ลูกค้า สังเกตด้านในนะคะ ให้ดูความเดิมนะคะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้ใช้งานไม่หนักนะคะ ลูกค้า เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ ฟังเสียงนะคะจ๊ะจ๋าขอให้ดู เดิมจริงๆทั้งคันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตัวรถสีแดงนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แบบ LED ค่ะลูกค้านะคะส่วนกันสาดนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากโรงงานค่ะ รถคันนี้เดิมจริงๆทั้งคันนะคะ มาพร้อมนะคะที่พักนะคะ บันไดนะคะ จะเป็นแบบสีดำนะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับสีดำกับสีแดงนะคะ สัญลักษณ์ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นนะคะ Prerunner นะคะ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมนะคะ ดวงไฟตาที่ 3 นะคะ ไฟเบรกค่ะ นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นที่จับเปิดฝาท้ายนะคะ แบบโครเมียม ลงตัวมากๆค่ะนะคะ สัญลักษณ์ตัว E นะคะ เป็นด้านล่างของ Hilux Revo มาดูรอบตัวรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไปไวๆเลยนะคะ เราไปดูด้านในกันค่ะ มาดูส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในกันเลยนะคะ มาดูแผงประตูนะคะ ดีไซน์จะออกมาเป็นโทนคลุมดำนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ที่จับเปิดประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่นะคะนี่เลือกฝั่งนะคะ ส่วนที่จับมือนี้ก็จะเป็นแบบกำมะหยี่นะคะ ลูกค้า มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลำโพง ส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ3ก้านนะคะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ออกแบบมาสวยงามหรูออกแนวภายในเนี่ย ออกไปแนวสปอร์ตนะคะ ค่อนข้างจะดูกว้างและใหญ่นะคะ มากพอสมควรนะคะ ส่วนเบาะนะคะ จะเป็นเบาะกำมะหยี่เดินด้วยได้สีขาวนะคะ เบาะไม่มีชำรุดนะคะ ไม่ช้ำเลย บ่งบอกถึงเจ้าของใช้งาน เจ้าของเดิมใช้งานเนี่ยค่อนข้างทนุถนอม แล้วก็ ใช้งานมือเดียวจริงนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์หุ้มด้วยหนังสีดำตัดด้วยเงินเมทัลลิก ดูสวยงามมากค่ะนะคะ แล้วก็มีพร้อม Eco Mode นะคะ โหมดประหยัดน้ำมัน แล้วก็ปุ่มนะคะ ปรับระดับเวลาขับขี่นะคะ ทุกสภาพการจราจรนะคะ ตามที่ลูกค้านะคะ ต้องการเลย การขับขี่นะคะ ต้องสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนหน้าจอนี่ก็จะเป็น หน้าจอแบบหน้าจอ Navigator นะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่น VCD ได้ แล้วก็เล่นเครื่องเล่น FM ได้นะคะ แล้วก็มาถึงส่วนของนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เลยเป็นกล่องนะคะ เก็บความเย็นนะคะ เราสามารถนะคะ ชื่นใจได้ตลอดระยะการเดินทางเลยนะคะ เราจะมีที่เก็บความเย็นให้นะคะ ส่วนถัดด้านมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บ สัมภาระพวกเอกสารหรือว่าหนังสือต่างๆนะคะ ก็กว้าง ใหญ่ใส่ได้เยอะพอสมควรนะคะสำหรับเก๊ะใส่ของนะคะ ส่วนแอร์นะคะจะเป็นแบบนะคะอนาล็อกอยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ลงมาก็จะเป็นที่เสียบ USB นะคะ แล้วก็พร้อมที่ จุดบุหรี่นะคะ ตรงนี้ เยอะมากเลยค่ะนะคะ ได้3ช่องเลยนะสำหรับ USB นะคะ ที่จุดบุหรี่ก็ได้2ช่องเหมือนกัน ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ สัมภาระของช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของค่ะสัมภาระค่ะ ส่วน2ช่องนี้ก็จะเป็นช่องวางขวดน้ำหรือแก้วน้ำนะคะ ขนาดความใหญ่ก็สามารถวางแก้วเยติได้เหมือนกันนะคะ แต่คงไม่นิยมนะคะ เพราะว่าถ้าวางแก้วเยติใหญ่ๆไปเราจะเกะกะเวลาเราใส่เกียร์หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ ส่วนคอนโซลนะคะ ตรงกลางคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่พักแขนนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ลูกค้าที่พักแขนค่อนข้างกว้างนะคะ เวลา ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถนะคะพูดถึงสรีระร่างกายเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ สะดวกสบายในการขับขี่นะคะ เวลาเราขับรถในระยะไกลๆนะคะส่วนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นะคะ สามารถวางช่องโทรศัพท์ได้นะคะ วางเหรียญวางอะไรนะคะ สามารถโอเคเก็บได้เลย นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูส่วนของนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ดูค่อนข้างกว้างนะคะ โอ้โห สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ บอกเลยว่า เอาอยู่นะคะสำหรับ Toyota REVO คันนี้นะคะ ดูค่อนข้างกว้าง สะดวกสบายนะคะ ตรงกลางนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็พร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะจ๊ะจ๋าชอบอย่างหนึ่งคือว่าที่วางแก้วน้ำของ Toyota เนี่ยของเขาค่อนข้างกว้าง จ๊ะจ๋าชอบมากเลย นะคะ ภายในก็จะมีนะคะ ที่แขวนอันนี้สามารถแขวนสิ่งของได้นะ เก็บร่มได้นะคะ เก็บร่มได้หรือเปล่านะคะ สามารถเก็บร่มได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับมือนะคะ จับที่คนขึ้นคนนะคะของผู้โดยสารนะคะ ส่วนด้านหลังของ นะคะเบาะคนนั่งหน้านะคะ ก็จะมีที่วางนะคะ สามารถไป ตลาดนะคะ หรือว่าไปซื้อของช้อปปิ้งสามารถมาแขวนนี้ได้นะคะ แขวนแก้วน้ำก็ได้นะคะ ที่นี้ก็จะมีนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ให้ด้วยเบาะนุ่มนะคะ เบาะค่อนข้างนุ่มนั่งสบายนะคะสำหรับ Toyota REVO คันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับคนที่ ชอบเดินทางไกลแล้วก็มีครอบครัวใหญ่เนี่ยคันนี้จ๊ะจ๋าแนะนำและตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ มาดูส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่อง 2.4 ค่ะนะคะ เป็นเกียร์นะคะ 6 สปีดนะคะสำหรับ Revo คันนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ความเดิมนะคะ ของเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างจะแห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ดูสภาพการใช้งานนะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่ช้ำแน่นอนนะคะ เดิมจริงๆทั้งคัน part นะคะ อะไหล่เดิมนะคะทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตไม่มีรอยคายนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะน็อตนะคะ สังเกตนะคะ ให้ลูกค้าดูกันชัดๆเลยนะคะ ส่วนของเครื่องยนต์ไม่มีสนิมนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องเยิ้ม สวยๆ สวยจริงนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ น้องป้ายแดงจริงๆ ใครที่สนใจนะคะ และกำลังมองหาอยู่อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาหาจ๊ะจ๋าได้นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ทุกวันนะคะ ที่เบอร์ 094-298-7766 นะคะ จ๊ะจ๋ารอ standby แล้วก็พร้อมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ใครที่สนใจไม่ควรพลาดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามนะคะ ให้ช่องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถนะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ